สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุมสุคน มื้อนี้ว่าสกลเขาคั่วอีกแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ด
ปิ้งกบปิ้งกบ
โอ้มื้อนี้เพิ่นได้เมนูปิ้งกบเนาะมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
ปิ้งกบ ปิ้งกบตำบักถั่ว
มื้อนี้ ปิ้งกบตำบักถั่วเนาะกบก็เฮาไปใส่มื้อคืนนี่นะพี่น้องเอ้ยหกมานคักอีหลีเนาะใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย
จีหนังน้ำ
สิมีหนังนำนี่หนังพี่น้อง อู้
หนัง
หนังตอนหนาๆใหญ่ๆเนาะหนังอันนั้นแข็งอัตตปือพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย
หนังแสบมันตะปือบ่นี่
อืมหนังแซ่บอัตตปือเอ้ย
ปรุงปรุง
ปรุงเนาะ ปิ้งสามโตพี่น้อง
สามตัวแล้วสองคนกินยังไง
กินหยังหลายเพราะว่าเขามีหนังมีหยัง ทำไหนเนาะ ใหม่สดๆพี่น้อง กบ
แซ่บเลยนะ
แซ่บเลยเนาะจะเห็นเนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่มากหิวเข่าวพี่น้องเอ้ยเลิกตอนเลิกสกลเทศอันนั้น พัดดีดงัวบ่จักพักบ่จักหยังถิ่มใส่เนาะดีดงัวก็น้อยเดียวเข่าก็บ่มี
ปลานันเบิร์ดเซ่เนาะ
มันน่ะเบิด น้ำมันแซ่บ
เป็นแต่ยิ้วขาวว่า
ใส่กระเทียมนำบ่เฮ้ย
ใส่แล้วมันหอม มันสีขาว
ขาวจัง
มันสีขาว
ค้างทางนั้นก่อนก็ได้ อืม ตอนต่อไปก็สิจีหนังพี่น้องเอ้ย โอ้ผมหอม ไก่ที่ชุกนะไก่นะหอมขนาดหอมกระเทียม
ชุบแล้วบ่ จีนังขวด
ใส่คนใส่กระเทียม น้ำจีหนัง แซ่บขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยนาๆเนี่ย
ซ้ำนี้ได้แล้วจานหนึ่งเขาเห็น อยู่ปากเสียจานที่หาพันแล้วนะ
โอ้ย หานอาหาร จีหนังไหมหานอาหารอยู่ละ
ขึ้นขึ้นฮอดแต่ข้าจะกินเหล้าได้
อยู่ไร
ได้เนาะจีนังเนาะ
แต่กี้คอยตอนมาเขาพรรษามันซื้อมาน่ะมันเบิดโดนนะ
เกเจียวว่าอีขู่
แก้ไฟคู่แก้มเหล้าพี่น้องเอ้ยกินกับแก้มเหล้าแก้มเบียร์เนาะโอ้ยแซ่บคือหยัง
เจียวว่าเจียวว่าบัว
หนัง
ถ้าจะเฮ็ดถ้าจะกินได้เนาะจะเฮ็ดอีกเนาะ
อืม นะเฮ็ดกินบัดนี้มื้อนี้ กินกับกินกับข้าวกับน้ำ ต้องใส่ ไฟแห้งนิดหน่อยหนึ่งก็จะได้
ระบบมันหั่นเขาต้องดังพื้น
นะ
อืมมันจังใหม่ จังสิก็ได้คือกัน
ขวดอุดขวดเอาละ สภาพ บ่เป็นตากินเนาะแนวไหนเนาะ โอ้ไฟจนใหม่เบิดเนาะเออไฟจนอันนี้
เนาะ
หมอดเบิดจังซี่
อ๋อ เดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดมันเดืองๆงามๆให้เด้อ
เนี่ย อืม
ใส่ใส่กัน พอดีเลยก็ปิ้งกบ
เดี๋ยวไปถูกพี่น้องพี่น้อง นี่
คือบ่ซื้อให้เส้นนี่
หืม จ้าเลย
จุดมันนุ่มๆๆทางใน น่ากินเนาะแต่กัน
ต่างประเทศเขากินอยู่ <laughs> เขามากิน
กิน
มันนั่งมันเข้าไปเห็นยังไง
นั่งค่อยนั่งนวด
เออ
เขาไปเฮ็ดแนวอื่นอยู่
โอ้เนาะ เดี๋ยวไป
แล้วก็ปิ้ง สากแล้วก็ไปตำบักถั่วอีกแล้วนี่
อืม ทุบแล้วทุบแล้ว น้ำลายไหล หิวข้าวแห้ง อืม
อืมมันเป็นหยังเนี่ยอันนี้ตกอะไร
อืม ขูดออกน้ำเนาะ
จังบ่ได้คำใหญ่ มันจะสิกินคำใหญ่แล้วจ้ะ คันบ่เฮ็ดเป็นตอนแน่
สู้กันเลยพี่น้องเอ้ย เป็นกบมา อืมครับ จับจับ ตามหมกตัวต่อมัน ใช้แกงหน่อไม้อย่างไรสัก
เด้
เป็นเอามาแต่เหือนไปได้นี่ โอ้ยังหอนอยู่เว้ย เงินใครใครจะถ่วย
มากินน้ำกันแหน่
ตำแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลย ไปโตอู้ของแต่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแกงใส่กบเพิ่นว่ะใส่บักบวบเนาะ
กบเป็น หมึกบวบนะไม่ว่าตอนกบ กบปูเน่า
จัดขึ้นโต๊ะเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอาหารเกิน มา
ตอนนี้ก็คือว่ารู้ลาของ
ดูลาอาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย
ของบ้านเฮาเนาะ
ปิ้งกบจีหนังเนาะ ตำบักตัวแล้วก็แกงหน่อไม้พี่น้องมามา มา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  พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเลยกินข้าวนำกันเด้อถึงเที่ยงตอนถึงเที่ยง
อ๋อพี่น้องสบายดีพี่น้อง น้องน้ำกินกับแม่เพิ่นกินเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ยพวกเฮาสองคนกินแบบ บ๊ายบายนะ
กินแบบพิวๆนี่แหละ กินเพื่อพี่เพื่อน้อง
สัตว์แกงหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ตำถั่ว
แซ่บแซ่บ
อืม แซ่บว่ะ
เป็นกบ
อืม ไม่กินได้เลย
แม่นจ้ะวะ
อืม มื้อหน้าเจ็ดว่ากบให้กินเนาะ
อืม
ไปใส่มาเฮ็ด
เห็ดอั่วเนาะ คือข้าวแห้งพี่น้อง กินใบน้อยๆหนึ่งเด้อ
เปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่เพื่อนครัว
อืม
ไปกินอยู่ป่าลงเนาะ แซ่บบ่แกงมา
แซ่บ จะเฮ็ดเองมั้
อืม
ตำบักถั่วก็แซ่บอืม แต่ก่อนเฮ็ดกินแซ่บเฮ็ดกินแซ่บทุกอย่างพี่น้อง
เนาะ
มันมาย่องมันไหนมันเฮ็ดเด้ <laughs> มันแซ่บอีหลี
แม่นบ่
อืม
อืม อ่ะ
อืมหนังก็คักเว้ยตำบักถั่ว อืม
อย่าเฮ็ด แค่จะกบเอง
น้อยเขายังกินหนังเขาเบิด ยำบ่ว่าจะเสือเขาหุ่นบ่ว่าเนาะ
อ่า ไปกินหอยมันมาจะจูบหอยเขาเนี่ยไม่จะเขากันเนาะ
อืม รูปอืม ผักแว่นเก็บมาใส่
นี่ก็ ก็มากที่กันเนาะแหวนเนาะ
อืม
อยากไปตลาด อยากซื้อมา ตอนท้ายแถวบ้านเขาไปตอนมีนั่นเองเนาะ
อืม
มันอยู่แถวมันรุดมันยังเขาบ้านเนาะมาขายตลาดข้างแปลง ที่เขารูปเลย เอาถึงจังเครื่องมันบ่ มาบวบนี่เนาะ เอาเผ็ดอ่อมกันใส่บัวมันก็คักเนาะ
นั่น อาหารเกิดเนาะมื้อนี้หลายอย่างเนาะ อาหารแบบบ้านนอกเนาะ
โอเคครับ
อืม เราไปในเมืองเรากินข้าวบ่ได้อิ่มจักเทื่อเลย กินตามห้างตามหยัง
ก็กิน เป็นยังไง ไม่ขาวเนี้ยก็ใช่
บ่ เออคันมีข้าวเหนียวแบบตำบักหุ่งไปอันนี้เออตำบักหุ่งเออตำบักถั่วแล้วก็ปิ้งปลาปิ้งอันเนาะ
เออขอยิ้มเนี่ย
อิ่มแนวนั้นฮะ
มันจะไม่ขาวเนี้ยยิ้ม
อืม อันไปกินอืม แต่แบบผัดกะเพรา จาดกแบบนี้
นะ ไอ้เนี่ยไอ้
อันเนี้ย
นี่
อันนี้ลอง มันก็จะแน่นอนเบิกแค่มันไร
ตัวคนเขาเคยกินได้นะอยู่บนนอกเนาะ
อืม
อาหารในเมืองนะครับเนี่ย คนมาเขากินอยู่ในเมืองอ่ะเขาเขากินเนี่ยเขาไปเบียร์กินง่ายกินกับตัวประเภทกันก่อน
เนาะ
เนี่ยไป แต่ถ้ากินเห็ดเบียร์กินง่ายนึงนักๆมันก็เมื่อยกินข้าวจ่าข้าวจ่าไม่เมื่อ
อืม อืม
ถ้าเป็นกินข้าวเหนียว อืมเสือเออสิเบิด กินเมื่อกันดีเนาะ
เนาะ
กินเมื่อจุดโตกันดีเนาะ
ครบว่ะ โอ้ยัดอ้วนแห้งขากอ่ะตัวใหญ่เนาะ
แต่พออันนี้คือคืออย่างนี้เนาะ ตอนนี้ยิ้วขามเนาะ
อ๋อ
ร้านพักหัวเรือเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
ใช่ไหม
อืม กินจะแจ่วปลาแดกกันยังโอ้ย จับมันคือสินัว หนุ่ยในปาก
อืม
เอามานั่ง
อืม มันก็แซ่บกบก็แซ่บ
ที่อาจจะมันหนักหนักหน่อยหนึ่ง
อยู่กระดก เดือนแซ่บมั้ย
อืม
อืม กินได้ได้จ้ะ
อืม
โอ้ยเนาะ เอาเลยครับนี่เฟือคือเนาะ
แบบว่าละ
อืม
ภาพเมียแล้วก็ว่าเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ
อืม อืม คม
อืม
คม
ก็นี่มั้ง
อืม
เน่านะ อ๋อ
เชื่อว่าพ่อแล้วเขาเขาตากแบบ
อืมมันมาคม
เลย
อืม ใช่ไหม อืม
เนื้อว่าผม
อืม
อืมอะไรกับ อืม
อืม
เดี๋ยว ช่วงแรกช่วงแรกว่าลำเขากับมุกแล้วกับมุกเจ้าก็แกงขึ้นไหว
สองปีพอ
ต้องมั่นอืม
พอเดือนหกพอ อืม ใหม่ไม่ แซ่บขนาดเนาะ
มันก็แซ่บกันนะก็คือ
อืม อืม มันเลยกินเทิงมันแสบไปแกงใหม่
มันคิ้วคิ้วนะคิ้วกับปูปะ มันเช้าหน่อยแล้วเนี่ย
อืม
อืมกินข้าวง่ายบ้าง ก็อิ่มเนาะ
อืม อ่ะพี่น้อง แถบบ้านมึง เราจะปิดคลิปกับเพื่อนสำเร็จเนาะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อ บายดี
สวัสดี